สวัสดีค่ะ เปิดตลาดชั่วโมงเดียว ทองร่วง หนึ่งพัน บาทแล้ว ราคาทองวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาแปดนาที ปรับตัวลงหนัก แปดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานนี้จันทร์ ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด สิบสาม รอบรวมราคาปรับตัวแรง สามร้อย บาท อย่างไรก็ตามหลังจากเปิดตลาดมาได้เพียงชั่วโมงเดียว ทองคำปรับลงแล้วบาทละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นเก้าร้อย บาท ฐานภาษีบาทละ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ บาท ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามร้อย บาท ขอบคุณสยามนิว